สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยนุช ฐานทุดีนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามโจทย์สำหรับการทำคลิปนำเสนอที่อาจารย์ให้มานะคะ ข้อแรกนะคะ ให้นักศึกษาหาข้อมูลแล้วก็อธิบายว่าประเภทของธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมดกี่รูปแบบอะไรบ้าง และค้าปลีกรูปแบบไหนมีการลงทุนมากที่สุด เพราะเหตุใดค่ะ ค่ะ ประเภทของธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมด 8 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือห้างสรรพสินค้านะคะ เป็นแหล่งรวมสินค้าแทบทุกประเภทเลยนะคะ ตั้งแต่ร้านขายเสื้อผ้าขายของแฟชั่น แล้วก็ร้านขายเครื่องสำอางนะคะ ร้านขายยา ร้านขายอาหารนะคะ แล้วก็รวมถึงร้านอุปกรณ์ไอทีร้านเกมต่างๆนะคะ โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะคะ การตกแต่งภายในร้านก็จะมีความหรูหรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่2นะคะ shopping mall นะคะ shopping mall หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศูนย์การค้านะคะ เป็นแหล่งรวมร้านค้าปลีกนะคะ ไม่จัดหมวดหมู่สินค้า เพราะว่าจะยึดขึ้นอยู่กับผู้เช่านะคะ ว่าจะขายอะไรนะคะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่3ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะร้านขายปลีกที่เน้นขายสินค้าประเภทอาหารของใช้จำเป็นภายในครัวเรือนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มีราคาไม่สูงมากนักนะคะ มักจะตั้งอยู่ใกล้กับที่พักอาศัยเพื่อให้เข้าถึงลูกค้าทั่วไปค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่4ค่ะไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะไฮเปอร์มาร์เก็ตก็คือการรวมกลุ่มของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้า จึงถือได้ว่าเป็นร้านค้าปลีกแบบครบวงจรนะคะ มีการขายสินค้าแทบทุกชนิดเลยในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่นอาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้า เน้นขายสินค้าที่มีราคาถูก สามารถหมุนเวียนเร็วนะคะ โดยมีนโยบายลดราคาหรือว่าลดแลกแจกแถมแทบทุกวันเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่5นะคะ ร้านขายของสินค้าเฉพาะอย่างนะคะ ร้านค้าปลีกที่ขายสินค้าเฉพาะหมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นร้านขายเครื่องเขียน ร้านขายดอกไม้ และก็อุปกรณ์กีฬานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่6นะคะ ร้านสะดวกซื้อค่ะ ร้านค้าปลีกขนาดเล็กนะคะ เน้นตั้งร้านค้าในบริเวณชุมชนนะคะ สินค้าภายในร้านจะเป็นพวกอุปโภคบริโภคนะคะ หรือว่าของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่7นะคะ หรือว่ารูปแบบที่7นะคะ มินิมาร์ทนั่นเองค่ะ มินิมาร์ทนะคะ คล้ายร้านสะดวกซื้อนะคะ คือตั้งอยู่บริเวณชุมชนหรือว่าชานเมืองนะคะ แต่ยังไม่ค่อยมีหนาแน่นมากนักนะคะ เพราะว่าจะอยู่ตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะคะ หรือจะมีการวางสินค้าแล้วก็แบ่งหมวดหมู่นะคะ สินค้าก็จะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นอาหารของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ รูปแบบสุดท้ายนะคะ รูปแบบที่8 ร้านขายของชำนะคะ เป็นร้านค้าปลีกขนาดเล็กนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าร้านโชห่วยนะคะ ร้านค้าแบบดั้งเดิมที่ขายอุปโภคบริโภคนะคะ ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่จะเป็นกิจการที่ทำกันภายในครัวเรือนนะคะ นโยบายการค้าปลีกนะคะ รูปแบบ ห้างสรรพสินค้านะคะ จะมีการลงทุนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าห้างสรรพสินค้านะคะ มีขนาดพื้นที่เยอะแล้วก็มีการลงทุนใช้สอยนะคะ เยอะนะคะทำให้ห้างสรรพสินค้านะคะ มีต้นทุนแล้วก็การลงทุนมากที่สุดนั่นเองค่ะ นะคะจงอธิบายกลยุทธ์ค้าปลีกของห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามกทมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไอคอนสยามนะคะจะมีกลยุทธ์อะไรในการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จของเขานะคะ กลยุทธ์ที่1นะคะเดินหน้าสร้างมหาปรากฏการณ์โครงการระดับโลกในทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศนะคะ กลยุทธ์ที่2ค่ะจับมือพันธมิตรแถวหน้าระดับโลก ร่วมกับการพัฒนาธุรกิจค้าปลีกและอสังหาริมทรัพย์นะคะ กลยุทธ์ที่3นะคะลงทุนธุรกิจใหม่สร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจหลักนะคะ กลยุทธ์ที่ 4 นำ Big Data มาใช้เต็มรูปแบบในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทางการตลาดแบบครบวงจรนะคะ รูปแบบที่ 5 นะคะ สร้างคุณค่าและประโยชน์ร่วมกับทุกฝ่ายสู่ความยั่งยืนค่ะ กลยุทธ์ที่ 6 นะคะ ปรับโครงสร้างบริหารและพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น 6 กลยุทธ์ที่สำคัญในการนำพาไอคอนสยามนะคะก้าวสู่การเป็นผู้นำแห่งเศรษฐกิจการสร้างสรรค์นะคะ สร้างประโยชน์กระจายสู่สังคมทุกระดับในการนำพาประเทศไทยไปสู่ความยิ่งใหญ่บนโลกเวทีของโลกได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะทำไมธุรกิจต่างๆนะคะ ต้องมีการจัดทำแผนธุรกิจนะคะ และมีองค์ประกอบแผนธุรกิจอะไรบ้าง อธิบายมาพอเข้าใจนะคะค่ะจุดประสงค์ของการเขียนแผนธุรกิจนะคะ ก็เพื่อใช้เป็นแผนที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจนะคะ ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ แต่นอกจากนี้นะคะ จุดประสงค์ของการเขียนแผนธุรกิจอีกประการนะคะ ก็คือทำเพื่อเสนอความเป็นไปได้ของความสำเร็จสำหรับการลงทุน และก็การระดมทุนนะคะ หรือว่าการกู้สินเชื่อเพื่อประกอบธุรกิจนะคะ หากเรามีแผนที่ละเอียดรอบคอบ ผู้ให้ความสนับสนุนก็มองเห็นถึงความคุ้มค่าของการลงทุนนะคะ แล้วก็ 10 องค์ประกอบของแผนธุรกิจนะคะ แล้วก็วิธีเขียนแผนธุรกิจที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ ในการเขียนแผนธุรกิจที่ถูกต้องที่สามารถใช้ดำเนินแผนธุรกิจ แล้วก็สำหรับเสนอเพื่อระดมทุนประกอบไปด้วย 10 องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบแรกนะคะก็คือเขียนบทสรุปผู้บริหารนะคะ องค์ประกอบที่2นะคะคำอธิบายธุรกิจ องค์ประกอบที่ 3 ประกอบวิจัยการตลาดนะคะ องค์ประกอบที่ 4 รายละเอียดองค์กรและการจัดการที่ 5 นะคะคำอธิบายบริการและผลิตภัณฑ์นะคะข้อที่ 6 นะคะ แผนการตลาดและแผนการขายนะคะ 7 นะคะ รายละเอียดเงินลงทุนนะคะ 8 แผนการเงิน 9 ภาคผนวกนะคะ แล้วก็ 10 นะคะ แผนฉุกเฉินนั่นเองค่ะ จงยกตัวอย่างธุรกิจค้าปลีกข้ามชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยคนละหนึ่งธุรกิจ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจมาให้เข้าใจนะคะ ค่ะหนูก็ได้ยกตัวอย่างธุรกิจเนสเล่นะคะ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านโภชนาการและก็สุขภาพนะคะ ก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช 1805 นะคะ โดยการรวมตัวของกลุ่มบริษัท Anglo Swiss Milk นะคะ กับบริษัท ฟาเรนนะคะ มีสำนักงานใหญ่ที่เมืองเวอร์แวร์นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผลิตสินค้าประเภทอาหารหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นกาแฟ เครื่องดื่มช็อกโกแลต ชานม นมผง และผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ มีพนักงานทั้งหมดประมาณ 2,800,000 คนนะคะ โรงงาน 449 แห่งใน 86 ประเทศทั่วโลกนะคะ ในปีคริสตศักราช 1700 นะคะ อองรีเนสเล่นะคะ ชาวสวิสได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมานะคะ เพื่อผลิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมสำหรับเด็กที่มารดาไม่สามารถให้นมได้นะคะ ต่อมานะคะ ชาญเพนนะคะ กงสุลสหรัฐอเมริกาในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็น้องชายของเขานะคะ สองพี่น้องชาวอเมริกานะคะ ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ชื่อว่า Anglo Swiss Milk นะคะ ขึ้นเป็นบริษัท ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อผลิตและจำหน่ายเนยแข็งและอาหารสูตรสำหรับเด็กทั้งสองนะคะ บริษัทกลายเป็นคู่แข่งทางด้านการค้าที่แข่งขันทางด้านการตลาดอยู่ในทวีปยุโรปแล้วก็อเมริกานะคะ แล้วก็ได้ยุติการแข่งขันลง แล้วก็ได้ร่วมมือกันนะคะ ให้เป็นบริษัทเดียวกันภายใต้ชื่อว่า Nestle and Anglo Swiss ข้อที่ 5 นะคะ จงอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างการจัดการสินค้า FIFO แล้วก็ LIFO มาพอเข้าใจนะคะ FIFO นะคะ first in first out นะคะ หมายถึงสินค้าใดนะคะ ที่เข้าคลังก่อนก็จะหมุนเวียนออกไปก่อนนะคะ เพื่อลดความเสื่อมจากการจัดเก็บเป็นเวลานานนะคะ การเข้าก่อนออกก่อนนะคะ first in first out นะคะ หมายถึงวิธีที่ใช้ในการวัดต้นทุนของสินค้านะคะ โดยตั้งอยู่ในสมมติฐานว่าสินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่ซื้อเข้ามาใช้ก่อนนะคะ จะต้องถูกนำออกไปขายหรือว่านำออกไปใช้ก่อนเช่นกันนะคะ การเข้าก่อนออกก่อนนะคะ มีแนวคิดเป็นไปตามการค้าโดยปกติที่บริษัทมักจะต้องขายหรือว่าใช้ของเก่าให้หมดก่อนเสมอนะคะ ดังนั้นนะคะ ด้วยระบบการเข้าก่อนออกก่อนนะคะ ต้นทุนของวัตถุดิบที่ซื้อเข้ามาก่อนจะใช้นะคะ เป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตออกก่อนด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ LIFO นะคะ last in first out นะคะ หมายถึงสินค้าที่เข้าคลังทีหลังนะคะ ให้จ่ายออกไปก่อนนะคะ สินค้าพวกนี้นะคะ จะได้แก่วัตถุดิบในการผลิตสินค้าที่มีอายุจำกัดนะคะ อย่างเช่นสารเคมีนะคะ การเข้าหลังออกก่อนนะคะ เป็นวิธีที่ใช้ในการวัดต้นทุนของสินค้านะคะ โดยตั้งอยู่ในสมมุติฐานว่าสินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่ซื้อเข้ามาใช้ที่หลังสุดนะคะ จะต้องถูกนำออกขายหรือว่านำมาใช้ก่อน โดยตามหลักของระบบการเข้าหลังออกก่อนนะคะ ต้นทุนของวัตถุดิบที่ซื้อมาที่หลังสุดนะคะ จะใช้เป็นต้นทุนของสินค้านะคะ ที่ผลิตออกมาก่อนนะคะ การคิดต้นทุนสินค้าโดยใช้หลักวิธีการเข้าหลังออกก่อนจะแสดงถึง ต้นทุนสินค้าที่มีราคาใกล้กับราคาตลาดในปัจจุบันมากที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ